เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระครูโสภณธรรมวิสุทธิ์ เจ้าอาวาสวัดวังแดงเจ้าคณะตำบลท่านั่งบางคลาน อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร อาตมาภาพเดิมชื่อ ณฤมินทร์โฉมเกิด เกิดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ปีกุล และได้ทำการ บรรพชาอุปสมบทณวัดวังแดงแห่งนี้ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิสุทธิลันพงศ์หลวงพ่อเชื้อวัดคงคารามเป็นพระอุปัชฌาย์ และมีอดีตท่านเจ้าวาดวัดวังแดงพระอธิการวันเสาร์ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ มีพระอาจารย์บุญเลิศเป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อบวชแล้วได้มีโอกาสไปจำพรรษา ปฏิบัติดูแลพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิทานธรรมกิจหรือหลวงพ่ออินวัดขมังอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ จนเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ญาติโยมก็ไปนิมนต์ ให้มาดำรงตำแหน่งรักษาการเจ้าวาดวัดวังแดง ก็ได้เริ่มรักษาการตำแหน่งเจ้าวาดวัดวังแดงตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส วัดวังแดงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นต้นมา จนถึงปัจจุบัน ก็นับว่าเป็นโอกาสดี เมื่อได้ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดวังแดงแล้ว ได้มีโอกาสทำงานสนองคุณ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิสุทธิ ธรรมานุระ นุวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอโพทะเลวัดบัวในตำแหน่งฐานานุกรมของท่าน ที่พระบดิกา และตำแหน่งเลขานุการอยู่ระยะหนึ่ง และก็ได้มีการรับการแต่งตั้ง เป็นเจ้าคณะตำบล ต่อจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเชื้อ และได้รับพระราชทานสัญญาบัตรเป็นพระครูสัญญาบัตร เป็นลำดับ ก็นับว่าโอกาสนั้นดี ที่ได้รับความเมตตาจากพระเถระ และได้มีโอกาสตอบแทนพระพุทธศาสนา นอกจากนั้นท่านทั้งหลาย จะเห็นได้ว่าวัดวังแดงเป็นวัดเล็ก มีพื้นที่ประมาณ สิบสาม ไร่เศษเท่านั้น บริเวณอาวาส ก็จะมีสิ่งสาธารณูปการต่างๆเท่าที่มีความจำเป็น สิ่งที่ท่านทั้งหลายได้เห็น ก็ต้องเรียนว่า เป็นสิ่งที่ถูกบูรณะปรับปรุง โดยยุคของพระอาจารย์ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นซุ้มประตูทางเข้า อันนี้ก็ยุคของพระอาจารย์ ศาลาธรรมสังเวช ก็เช่นเดียวกัน รวมถึงกุฏิ เนี่ยที่หลังใหญ่นี้ก็ยุคของพระอาจารย์ รวมถึงวิหาร ที่ประดิษฐานหลวงพ่อห้อยอันเป็นพระเถระ ซึ่งพระเดชพระคุณนั้นมีศักดิ์เป็นปู่ทวดของพระอาจารย์ ซึ่งเป็นเจ้าวาดองค์แรก ของวัดวังแดง อนุมานได้ว่าท่านนั้นได้รับการอุปสมบทจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเงินพุทธโชติ เพราะหลังจากที่หลวงพ่อเงินท่านมรณภาพ น้องชายของหลวงพ่อห้อยคือท่านพระอาจารย์ แจ๊ะ ก็ขึ้นดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดหิรัญญารามต่อจากพระเดชพระคุณ อันนี้ก็สันนิษฐานว่าอย่างนั้น ด้านหลังของอาตมาภาพเป็นศาลาการประเรียนสองชั้นคอนกรีตเสริมเหล็ก สามารถที่ จะรองรับสาธุชนจำนวนมาก สาเหตุที่ทำเพราะ หนึ่ง ศาลาหลังเก่านั้นมีความชำรุดทรุดโทรมลง เพราะด้วยอายุงานไม่ต่ำกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ปีแล้ว ประการต่อมาคือไม่พอแก่สาธุชนในวันสำคัญทางศาสนาเช่น เข้าพรรษาออกพรรษากรุษสงกรานต์เป็นต้น จึงได้รับฉันทานุมัติจากชาวบ้าน ให้เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง เมื่อตกลงดังนั้นก็เรื่องของการจ้างการเหมา ชาวบ้านก็เห็นว่าพระอาจารย์พอมีความรู้บ้าง ก็เลยยกมติให้ดำเนินการก่อสร้าง โดยใช้แรงงานในท้องที่เป็นสำคัญ เพราะนั้นศาลาหลังนี้เริ่มดำเนินการ วางศิลาฤกษ์ตอกเสาเข็มตกมงคล วันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วก็เริ่มดำเนินการมาเป็นลำดับจนถึงปัจจุบัน ก็สำเร็จไปได้ เป็นที่น่าพอใจ ศาลานี้จะเห็นได้ว่าหน้าบันทั้งสี่ด้าน ได้อัญเชิญ พระตาสัญลักษณ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามกุฎราชกุมารี เพื่อจะเป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งอันเป็นที่เคารพยิ่งของพวกเรา โดยส่วนตัวแล้วพระอาจารย์เองก็มีความเคารพ พระพ่อหลวงพระแม่หลวงยิ่งอยู่แล้ว ดังนั้นช่วงนี้ก็กระดำเนินการในขั้นตอนการขออนุญาต อัญเชิญตาสัญลักษณ์นี้ประดิษฐานหน้าบันศาลา ท่านก็จะเห็นได้ว่าหน้าบัน background พื้นหน้าบัน จะมีสีต่างกันทั้งสี่ด้าน ด้านหนึ่งมีสีเหลือง อันนั้นเป็นเครื่องบอกถึง เพราะพ่อหลวงของพวกเรา ด้านที่สองเป็นสีฟ้า อันนั้นบ่งบอกถึงพระแม่หลวงของพวกเรา ด้านหนึ่งสีน้ำเงิน นั้นบ่งบอกถึงสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช และอีกด้านหนึ่งสีม่วง บ่งบอกถึงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามกุฎราชกุมารีของพวกเรา นี้โดยนัยยะคือพื้น background หน้าบานเป็นงานปูนปั้นทั้งหมด ทรงประยุกต์ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการก่อสร้างทั้งหมด เป็นการควบคุมการทำงานก่อสร้างโดยพระอาจารย์ทั้งสิ้น จะมีจุดเด่น ซึ่งอาจจะต่างจากที่อื่น คือภายในศาลาการประเรียนหลังใหม่นี้ ในอนาคต ท่านจะเห็นงานประติมากรรม จิตรกรรมฝาผนัง อันนี้เป็น สิ่งที่ภูมิใจ และโดยเฉพาะจิตรกร นั้นเป็นลูกหลานบ้านเราที่นี่ ซึ่งจะได้มาทำการเขียนคงได้มีโอกาสพบกันและได้ชื่นชมกันอีกระยะเวลาไม่นาน ภายในนอกจากเป็นจิตรกรรมฝาผนังแล้ว วัดวังแดงได้ขอพระบรมราชานุญาต ในการกระทำภาพพระพระมหากษัตริย์ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่แปด สกรีนโลงเป็นหินเป็นหินเซรามิก ซึ่งได้รับการอนุเคราะห์จากบริษัท เอส ซี จี ดำเนินการ ถือว่าเป็น ภาพที่มีชุดแรกในประเทศไทย ซึ่งขณะนี้ได้ติดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งทรงครองราชย์เมื่อไรใครเป็นผู้สร้างถวาย ในภาพนั้นมีกิจกรรมที่ยุคพระองค์ทำอะไรบ้างเป็นงานเขียน นะเป็นงานเขียนภาพเขียน อันนี้ก็เรียนให้ทราบ นอกจากนั้นยังมีวิหารประดิษฐานหลวงพ่อห้อยดังกล่าว และก็มีรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อเงิน ซึ่งประดิษฐานอยู่ในวิหารหลังเล็กที่ด้านหลังมีภาพพุทธประวัติ ตอนพระพุทธเจ้าประสูติเป็นภาพปูนปั้นนูนต่ำ นอกจากนั้นในอนาคตจะมีอาคารปฏิบัติธรรม ซึ่งขณะนี้ได้ให้ช่างเริ่มได้เขียนแบบ เป็นอาคารสองชั้นครึ่ง มีสัญลักษณ์ที่คิดไว้ก็คือ เป็นอาคารปฏิบัติธรรมยาวพอสมควรซึ่งใช้งบประมาณน่าจะประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านบาท ในอนาคตก็จะทำ อันนี้ก็นำเรียนนอกจากนั้น พยายามจะทำวัดให้เป็นศูนย์กลาง ในการใช้ของหน่วยงานราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนปกครองส่วนท้องถิ่น สถานีอนามัยเกษตรอำเภอเกษตรตำบล ก็จะมาใช้พื้นที่ในการ ใช้ประโยชน์ให้เกิดแก่ประชาชนนอกจากนั้นในวัดยังมีศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน ของประจำตำบลด้วย ในอนาคตอันใกล้ก็หวังว่าญาติโยมถ้ามีโอกาสแล้วจะเข้ามาเยี่ยมเยือน และมาพบปะพูดคุย กับส่วนตัวของพระอาจารย์เองนั้นยินดีเสมอ ไม่ไกลจากวัดหลวงพ่อเงินมากนัก มาไหว้หลวงพ่อเงินแล้ว เลยมาสักสี่กิโลเศษ ก็จะได้มาพบมาพูดมาคุยกัน ในอนาคตก็หวังว่าวัดนี้จะเป็นวัดหนึ่ง ที่อยู่ในรูปแบบของการบูรณาการ ช่วยสังคมเป็นส่วนใหญ่ อาจจะไม่สงบร่มรื่นร่มเย็นเหมาะแก่การปฏิบัติกรรมฐานแต่ จะเป็นแหล่งในการที่จะให้สรรพวิชาต่างๆอนาคต จะมีชุมชนด้านหน้าวัด จะมีศูนย์เกษตรมีโรงปุ๋ย มีการทำสหกรณ์ เพื่อจะได้สนองการช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งก็คงอีกไม่นานเกินรอ ขณะนี้ได้ประสานงานแก่ผู้ใจบุญหน่วยงานองค์กรต่างๆไว้ในเบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอบคุณและขอบใจท่านทั้งหลาย ที่ให้โอกาสให้เวลา ก็หวังว่าในอนาคตอันใกล้คงได้พบกัน ถ้ามีโอกาสมาเยี่ยมเยือนแล้วแวะเข้ามา ทางวัดวังแดงยินดีต้อนรับด้วยตัวของพระอาจารย์เองก็ดี หรือด้วยพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็ดี อันหนึ่ง ก็ฝากไว้วัดวังแดงเป็นวัดเขตชายแดนแล้ว ห่างจากนี่ไปไม่กี่กิโลก็เข้าอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ มีแม่น้ำยมเป็นเครื่องไหลผ่าน ออกไปนิดมีแม่น้ำน่านเป็นเครื่องคู่ขนาน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเขตชายแดน แต่แม้จะกระดานอย่างไรแต่น้ำใจของวัดวังแดงก็คงไม่เหือดหาย ตราบที่พระอาจารย์นั้นยังอยู่ วันนี้ก็ยังยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายอย่างเต็มที่เต็มกำลัง วัตถุมงคลที่นี่เราก็อาศัยบารมีของหลวงพ่อเงินเป็นหลัก ก็มีการก่อร่างสร้างกันมาหลายรุ่น ที่ปัจจุบันนี้อาจจะเป็นของที่ระลึกให้ญาติโยมได้ก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า งานเททองหล่อพระประธานพระศรีรัตนศากยมุนี ซึ่งญาติโยมมาร่วมกันค่อนข้างเยอะนะจำนวนกันหลายเป็นพันๆคนเลยทีเดียว งั้นก็ยังคงมีให้ญาติโยมถ้ามีโอกาสแล้วก็แวะเวียนเยี่ยมเยียนกัน ท้ายที่สุดนี้ด้วยนาม ของพระภิกษุสงฆ์วัดวังแดงก็ดี อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณหลวงพ่อเงินมีคุณหลวงพ่อเพชร มีคุณหลวงพ่อปั้นและก็คุณความดีของญาติโยม สาธุชนคนใจดีทั้งหลายจงเต็นตบะเดชะเป็นปวนะปัจจัย ส่งผลให้ท่านผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีสุขโชคดีมีชัย คิดอะไรสมความมุ่งมา่ปรารถนา เมื่อปรารถนาเงินได้เงินปรารถนาทองได้ทองปรารถนาความสุขได้ความสุขจงทั่วกันทุกท่านทุกคนขอเจริญพร